สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องป้องไปสุภูทุนครับโก้อีสานพาแดกพี่น้อง ค่ำแล้วพี่น้องหิวข้าวแล้วมากินข้าวนำกันครับ แนวกินพี่น้องป่นปลานิล เป็นหูบอยากไหมพี่น้อง ครับใส่หมูพี่น้อง ใส่อ่อนใส่อ่อน ออกขมว่าลำจังน้อยดอก ผักแก้มครับ เบาไหลห้างพี่น้องหิวข้าวแล้ว ข้าวเหนียวข้าวเหนียว เป็นรูปขึ้นดากไหมพี่น้องป่นปลานิลนี่ป่นปลานิล ปลานิลตัวปลานิลหน่อยพี่น้องตัวละโลนี่แหละ ไม่ใหญ่ไปไหนหรอก ขอลงกันพี่น้อง พอดีอยู่บ้าน รอกันพี่น้องมีหมอลำอืม เสียงเพื่อพี่น้องไปฟังดูหน่อยหมอลำก็ได้ หมอลำมีโอกาสให้เรียกบาทเลยนะพี่น้อง จำเจ้าพี่น้อง ใส่อ่อนใส่อ่อน มาพี่น้องมา จับพี่น้อง โอเค ป่นปลานิลป่นปลานิล อืม หมกตัว เขา อยู่ผู้เดียวไปหน่อยเอ้ย ผมมีเสียงเพลงเลยอะ เพลงไหนเนาะ ว่ามาสินั่งซีเรียสอยู่ผู้เดียวไปหน่อย กินข้าวน้ำ อืม จับไปน้องจับมากินข้าวกัน โอ้ตัวอะไรนี่แม่ไม่ไงหลานดีเลย คักเลยพี่น้องป่นปลานิลป่นปลานิล อืม บนได้อย่างแนวดิ บักพริกดิบพี่น้องขัวยังไง หัวหอมกระเทียม ขัวขัวขัว ตำไหนตำนึงน่ะ ตำ ตำแล้วก็ ต้มปลานิล ต้มใส่หม้อปลาแดกล่ะ เอาแต่เนี่ยมันอย่าไปเอาก้าง เพราะว่ามันดิดคาคอนะถ้ามีก้าง อืมอืม อืม บอกว่าร่างกายคำต่ำ กลางไงมันพี่น้องเอ้ยจับคาคอ อืม เอาละพี่น้องนะ ใส่ปั้น ใส่หมู ขมลำลำ อืม พักพี่น้องจับ หายากได้แบบเนี้ย มีเขาความมีเพลงหมอลำฟังความเนี่ย อ่า คุยพี่น้อง เป็นไหนบัว คนเนี่ยบ่น้ำบ่ไหลพี่น้องใส่น้ำหน่อยก็ได้คุยนะผมมักเป็นคนมักคุย อืม ปักตัว น้ำลงไป ครับ มันนุ่มขึ้นอย่างไรพี่น้องคนไปนิดหนึ่ง อืม น้ำ รสชาติเป็นยังไงบ้างจี มันพี่น้อง แซ่บ อืม น้ำลงไป กับเจ้าหน่อย อืม อืมมันไม่กินเขา ว่าว่าอะไรอ่ะวะเนี่ย หิวเขา เป็นรูปสั้นๆไหมพี่น้องเป็นไหนบุ ขันย้ำไหนหิวนี่ย้ำนั่นแหละอยากรสพี่น้อง อืม คุยพี่น้องคุย มันครับ พี่ผม ต้องผีบ้าอย่างนั้นเดียวอะไรเนาะ อืม บอกว่าตัวบอกผู้เดียวมาผู้อื่นผู้หูน้ำมา มา อืม หมอลำคือหาวดีพี่น้อง อืมจับผักคำหนึ่ง ถึงหนังทองพี่น้อง อืม กันเต้นท่านี้อยู่หน้าห้านบ่ได้บ่เพลงหรอกพี่น้องม่วนม่วนลงยอกว่า เขาอีนำเอาดอก อืม ไอ้กี้ไม่รุ่นกับจังที่พี่น้อง ธรรมดาเนาะมันมีเพลงฟังอีกเรื่องใดหรอ มาพี่น้องมาแซ่บ อืม สำนีด้วยพี่น้องยิ้มหรอสวัสดีครับ